ไร่เบญจพรครับ สวัสดีจากไร่เบญจพร ครับ ก็มาคุย ทักทายกันในวัน อีกวันหนึ่งสำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ เออเรามาพูดถึงเรื่องความยาวของข้ออ้อยนะวันนี้นะ ข้ออ้อยความยาวของข้ออ้อยนะครับ อ้อยที่มีข้อยาวนะครับข้อยาวที่บางคนก็ชอบนะครับข้อยาวๆดำยาวๆยาวๆใหญ่ๆสูงๆนะครับ ผมก็มาตรวจมาเช็คดูเอ๊ะมันมีอยู่ ของเราก็มีนะครับนี่ อ้อยที่ขึ้นชื่อว่าข้อยาวลำยาวนะครับตรง สวยงาม น้ำอร่อยเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำที่ลำตรงยาว ใหญ่ลำใหญ่ ดูแลดีๆแล้วลำใหญ่ สามารถปลูกได้ หลายๆตอ นี่ก็อ้อยพันธุ์นี้นะครับนี่ อันนี้ยังไม่ยาวครับเดี๋ยวผมมานั่งตรงนี้ก่อน พอดีเห็นก็เลยถ่ายเลย อันนี้คืออ้อยเขียว ไต้หวันนะครับ ซึ่งชื่อเดิมมันก็ไม่ทราบนะครับหรืออ้อยผมเคยเคยเคยซื้อเมื่อก่อนนะครับซื้อมาแล้ว เออเขาเรียกอ้อย เขียวหยกหยกจีนนะครับหยกจีนเพราะว่าลำมันสีเขียวสีสวยครับเหมือนหยกครับ ลำมันเหมือนหยก นี่น่าจะเป็นอ้อยนำเข้ามาจากประเทศ จีนนะครับ เขียวไต้หวันหรือ หยกจีน ก็อันเดียวกันแหละครับ เมื่ออ่อนๆลำมันสวยมากเลยออกเขียวเหมือนหยกเลยครับเห็นไหมครับ อ้อยเขียวอ้อยหยกจีนนี่เป็นอ้อยคั้นน้ำครับชานนิ่มน้ำเยอะนะครับลำตรงยาว ก็พูดไปหลายคลิปแล้วแหละแต่วันนี้ผมมาถ่ายเพราะว่า ช่วงนี้รู้สึกอ้อยเงียบๆไปก็มาถ่ายสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือสายพันธุ์นี้ผมยังมีพอมีอยู่ครับ ตัดไปช่วงหนึ่งก็มันตรงนั้นมันมันยังไม่โตแต่ช่วงนี้ก็พอโตบ้างแล้วพอได้ตัดได้ เป็นอ้อยคั้นน้ำที่ดีครับ กอก็ใช้ได้ดกพอสมควร ลำยาวใหญ่ น่าไปเปิดเอ่อทำการการคั้นน้ำครับนี่ครับลำก็สวยนะครับลำเขา ลำก็สวย ลำข้อยาว ชานิ่มข้อยาวลำตรงสูง ปลูกดีๆก็น่าจะได้สามเมตรเศษๆนะครับนี่ อ้อยหยกจีนหรืออ้อยเอ่อ เขียวไต้หวันนะครับ ก็ถ่ายก็ดูกันไปครับพอได้มีหายคิดถึงกันก็ทำคลิปอีกวันหนึ่ง อีกกอเนี่ยผมไม่น่าไปตัดมันออกเลยช่วงนั้นมันก็คืออ้อยช่วงอื่นก็จะว่าจะเก็บไว้ถ่ายสักสักกอหนึ่งก็เลยไม่ไม่ได้ถ่ายเลยอันนี้ก็ถ่ายดูนี่ก็เขียวไต้หวันครับนี่ มันก็ยาวนะครับนี่ยังเพิ่งจะยังไม่สุดนะครับมันยังยาวได้อีก ยาวได้อีกเยอะ บางอันก็จะแตกตาข้างบ้าง อ้อยชนิดนี้มันมันก็ดีตรงที่ว่ามันไปโตที่ปลายครับโคนมันเล็กๆนะ พอพอเริ่มปลายมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆครับปลายมันก็จะ ค่อยๆใหญ่ๆขึ้น เป็นอ้อยคั้นน้ำที่ดีครับน่าปลูกมากๆเลยอ้อยพันธุ์นี้ เขียวไต้หวัน ลำก็ใหญ่ยาวดี ถ้าปลูกดีๆนี่ ลำหนึ่งก็น่าจะได้ถึง ห้าหกกิโลนะครับ นะครับแต่ผมปลูกแบบผมปลูกถี่เกินอ่ะ ปลูกชิดนะ มาดูลำนี้ครับลำนี้ก็ ใหญ่พอดีมันแตกตาข้างช่วงหน้าฝนนะครับผมก็เลยตัดตามันออกว่าไปชำใหม่ นี่ครับลำก็ใหญ่อยู่ เดี๋ยวหากระป๋องกาแฟมาเทียบก่อนนะครับแต่ก็ยังไม่ใหญ่ครับอันนี้ผมคือผมปลูกไม่ได้ไม่ได้ เอ่อเร่งมัน ก็ปลูกให้ลำเล็กๆไว้ครับนี่ครับกระป๋องกาแฟ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่นะครับบางลำนี้ใหญ่มากอันนี้แค่ครึ่งหนึ่งที่ว่าผมเคยเห็นใหญ่มานะครับ คือใหญ่มากๆนี่ก็ส่งยากครับเราเราขายท่อนพันธุ์นะนะ ทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าเรา ส่งยากค่าส่งแพงก็ เป็นปัญหาของ ของเรา ก็เดี๋ยวก็ว่าจะเอาไว้คั้นน้ำนะครับเดือนเมษานี่ครับนี่ ก็จะคงเอาไว้คั้นน้ำดู แต่พอเวลามันเริ่มแก่นะนี่เริ่มแก่แล้วลำมันก็เริ่มเป็นสีเหลืองมันก็ไม่ค่อยเขียวแล้ว เริ่มออกสีเหลือง คล้ายๆกับอ้อยเอ่อ เหลืองมาเลยครับสีมันนะ สีมันคล้ายกับเหลืองมาเลยแต่มันไม่ใช่ครับ เดี๋ยวไปดูถ่ายให้ดูเหลืองมาเลยเหมือนกัน เหลืองมาเลยก็เป็นอ้อยคั้นน้ำเหมือนกันครับชานนิ่มๆเหมือนกันอ่ะประมาณประมาณนี้แหละซึ่งอ้อยพวกนี้ไม่ไม่ค่อยมีใครปลูกหรอกครับเพราะว่ามันเป็นอ้อยที่ ไม่ค่อยมีคนรู้จักมากเพราะว่าเป็นอ้อยต่างประเทศนะครับ อยู่ในสังคมก็ส่วนมากก็จะรู้จักแต่สุพรรณบุรีห้าสิบนี่แหละ เออไม่กี่พันหรอกที่เขารู้กันนะนะ ไอ้พวกพันอย่างนี้เขาไม่มีใครรู้จัก เป็นอ้อยคั้นน้ำชั้นดีเลยครับนี่อันดับหนึ่งของคนจีนนะครับที่เอาไว้คั้นน้ำแต่อยู่ประเทศเขาเป็นเมืองเมืองเมืองจะอากาศเย็นกว่าเราสีมันจะออกเขียวนะแต่เมื่อมาอยู่ไทยเพราะมันเจออากาศร้อนเข้าไปลำมันก็ออกเป็นสีเหลืองนะครับ พอแกะกาบอะไรแล้วมันลำก็มันจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองสวยงามครับ นี่ครับเริ่มแก่ก็เริ่มเหลือง ซึ่งช่วงน้ำท่วมอ่ะพวกเจอน้ำภาวะน้ำท่วมไปมันแตกตาข้างหมดเลย ที่ผมก็ว่าจะตัดตัดออกไปชำดูจะจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เสียดายมันนะถ้าจะเอาออกเฉยๆนะเพราะว่าจะตัดตัดตาข้างมันเอาไปชำอีกทีหนึ่ง นี่ครับหน่อของมันหน่อหน่อหน่อแตกมาใหม่หน่อสองหน่อหน่ออวบ หน่อใหญ่คือผมว่าเพิ่งจะเอาขี้ไก่มาใส่ครับขี้ไก่ เอ่อพวกเอ่อเด็กๆมันเขาเลี้ยงไก่ไก่ไข่ ก็ไปช่วยอุดหนุนเขาเรื่องขี้ไก่ เด็กเขาขยันนะ ปลูกเออเลี้ยง เลี้ยงไก่ไข่ ก็ได้ขี้ไก่ มาใส่ ก็ดีไปแล้วขี้วัวผมก็ใส่ขี้ไก่ขี้วัว แต่ขี้หมูแถวนี้เลี้ยงไม่ได้ครับหมูเลี้ยงไม่ได้เพราะว่ากลิ่นมัน กลิ่นมันเป็น ที่รังเกียจของชาวบ้านก็เลยเขาเลยห้ามปลูกห้ามเลี้ยงห้ามเลี้ยงกัน นี่ก็อีกอย่างนึงครับพันธุ์หนึ่งที่ข้อยาวครับนี่คือเอ่ออ้อย เอ่อเพชรสำราญครับ แต่คั้นน้ำสีไม่สวยนะครับทดลองแล้วสีไม่สวยแต่น้ำมันหวานมากเลยเนี่ย อันนี้น่าไปคั้นทำน้ำตาลมากเลย คั้นคั้นน้ำสีไม่สวยครับแต่ก็ดื่มได้ครับไม่ดื่มเอง นี่ครับเพชรสำราญเป็นอ้อยลำสีแดงแต่ข้อยาว ลำใหญ่ กอดกปลูกง่าย เป็นอ้อยที่ปลูกง่ายมากๆเลยครับอ้อยชนิดนี้ปลูกง่ายที่สุด เดี๋ยวเราไปดูอ้อยเหลืองมาเลกันอีกทีนะครับ ที่ผมถ่ายเพราะว่า คนที่เข้ามาใหม่ก็ไม่คงไม่เคยเห็นนะครับคนที่เห็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะ คนที่ไม่เคยเห็น ก็อยากคงอยากจะรู้จักอ้อยเหลืองมาเลในไร่เรา ผมก็จะไปถ่ายให้ดู เดี๋ยวจะเทียบให้ดู ว่าลำมันใหญ่ยาวข้อยาวดีไหมนะครับ เผื่อมีคนอยากจะปลูกครับตัดสินใจเอ๊ะลังเลอยู่ก็เออให้ตัดสินใจได้นะ มาถ่ายแล้วครับ อันนี้ครับผม นี่ลำสวยนะครับอ้อยเหลืองมาเล อ้อยคั้นน้ำนะครับจะเคี้ยวก็ได้ แต่เหมาะกว่ากับเคี้ยวเออคั้นน้ำมากกว่า นี่ครับเราดูข้อมันนะครับแล้วกระป๋องกระป๋องกาแฟครับนี่ครับเห็นไหม เกือบเท่ากระป๋องกาแฟเลยนะครับ ปลูกดีๆเนี่ยลำยาวมากเลยห้าสามเมตรเศษนะครับ สามเมตรกว่าๆลำหนึ่งนี่ผมว่าได้น้ำเยอะแล้วครับแทบจะข้อ ข้อละขวดได้เลยมั้งเนี่ยนะลำมันใหญ่อะ ลำใหญ่มาก เหลืองมาเลเป็นอ้อยที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่ง นี่ครับผมพูดถึงว่าเรื่องอ้อยอ้อยข้อยาวก็มีนะครับเออ เหลืองมาเลแดงมาเลแล้วก็ เขียวหยกจีนนะครับหยกจีนหรือเขียวไต้หวันเนี่ยครับทุกสามอย่างเนี่ยเป็นอ้อยที่ข้อข้อยาว ถ้าปลูกดีๆเราก็ได้ข้อมัน โอ้ยใหญ่มากลำใหญ่ลำ เป็นอ้อยน่าปลูกครับพูดง่ายๆว่าเป็นอ้อยน่าปลูก วันนี้ก็ปวดขารู้สึกปวดขาก็เดินมากเลยเดินรดน้ำอะไรมั่งหน้าแล้งก็ต้องเดินรดน้ำอ้อย ถ้านั่งแล้วก็อยากจะลุกไม่ไหวเลย ก็มาถ่ายให้ชมกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่รู้ สมาชิกใหม่ไม่เคยเห็นอ้อย อ้อยเหลืองอ้อยเขียว อยากจะได้ไปปลูกอ่ะนะครับก็ทักถามมาเรามีหลายสายพันธุ์ครับ ก็ถ่ายให้ดูไปสองสายพันธุ์อันนี้ก็คือ นี่ก็ข้อเขาค่อนข้างยาวครับนี่ก็คือสิงคโปร์สายน้ำผึ้งครับข้อก็ดูอ้อยข้ออันนี้ก็ข้อยาวนะ ดูเวลาปลูกแล้วข้อมันก็ยาวครับนี่เห็นไหมครับนี่ ข้อมันยาวครับนี่ คืบคืบหนึ่งอ่ะ สิงคโปร์สายน้ำผึ้งก็อ้อยข้อยาวครับนี่ เป็นอ้อยที่ปลูกง่ายปลูกดูแลง่ายที่สุดอ่ะอ้อยพันธุ์นี้ ดูแลง่ายมากๆปลูกเป็นข้อตาก็ขึ้น ว่าจะเก็บไว้คั้นน้ำนะครับชิมดูอันไหนที่ว่ามันเลิศที่สุดก็จะเอาเป็นพระเอกในไร่ของเรานะครับ ตรงนี้ก็ ขายพันธุ์ไปพลางๆก่อน ยังไม่ได้ เอ่อเพราะว่าอ้อยเนี่ยมันขายพันธุ์ไปมันก็เหลือจำนวนไม่ค่อยเยอะครับมันก็เหลืออย่างละ เล็กละน้อยมันไม่เหลือจำนวนมากๆเพราะเราไม่ได้ปลูกเยอะอย่างละสามสี่สิบกอเท่านั้นเอง ทีนี้ก็คิดว่าเพราะว่าลูกค้าก็เริ่มบางๆไปแล้วช่วงนี้ก็คิดว่าจะคั้นน้ำเองอะนะ เพราะเรามีสายพันธุ์ให้เลือกเยอะเราก็ ทดสอบตัดสินใจดูว่าพันธุ์ไหนควรที่จะ เอาเป็นสายพันธุ์ประจำ ประจำ ประจำไร่นะครับ ถึงผมไอ้อ้อยพันธุ์นี้มาดูอีกอันนึงนี่ยาวยาวครับนี่ยาวมากเลยนะครับ อันนี้คือเพชรสำราญนะครับดูเขายาวยังยาวได้อีกครับนี่ อันนี้ก็สามเมตรแล้วก็ยังยาวได้อีก ยาวไม่รู้ยาวไปเท่าไหร่ก็ยาวไปถึงไหน แต่เป็นอ้อยคั้นน้ำไม่ได้นะครับเป็นอ้อยทำเป็นอ้อยเอ่อน้ำตาลก็ได้เป็นอ้อย แต่จริงๆก็คั้นได้แหละครับชานิ่มเคี่ยวเคี้ยวก็ได้ชานิ่ม เป็นอ้อยชานิ่มครับลำยาว ใครสนใจชอบสะสมสายพันธุ์นะครับ เก็บไว้สะสมสายพันธุ์ ก็เป็นอ้อยชนิดดีๆ ทั้งนั้นที่ผมเก็บมาเนี่ยเพราะว่า อ้อยทุกชนิดนะครับมันคุณสมบัติมันก็แตกต่างกันไป ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ข้อเสียอย่างทุกๆอย่างข้อดีมันก็เยอะบางทีนะ ข้อดีของเขาก็มีหลายอย่าง อย่างเขียวไต้หวันเนี่ยน้ำอร่อยมากครับกลิ่นเขาเป็นหอมอ้อยอ่ะ เป็นกลิ่นที่ธรรมชาตินะครับ ไม่ต้องไปคล้ายใครอ่ะเพราะว่ามันเหมือนตัวมันเองอ่ะก็คือมันเป็นอ้อยอ่ะนะมันก็ต้องมีกลิ่นอ้อย กลิ่นอ้อยน้ำสีสวยรสชาติหวานหอมอร่อย หอมอ้อยกลิ่นอ้อยนะครับแต่ว่าเหมือนใบเตยก็ไม่ใช่ครับเพราะมันเป็นกลิ่นอ้อย ใครสนใจท่อนพันธุ์ก็ถามมานะครับผม อันนี้ก็ถ่ายไปเรื่อยๆเปื่อยๆอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวก็ปิดคลิปแล้วเพราะว่าให้ดูว่าเราก็มี หรือจะเป็นอ้อยเออ อ้อยเคี้ยวนี่อ้อยเคี้ยวอ้อยเคี้ยว เดินมาทางนี้แล้วเป้ใจแล้วครับไม่อยากจะเดินเข้ามาหรอก เพราะบริเวณเนี้ย บริเวณที่ ขโมยมันชอบเข้ามา มันดูขโมยอะนะมันชอบเข้ามา ขโมยอ้อยไปไปตัดไปกินเรื่อยแหละ นี่ครับอันนี้ก็คืออ้อยปาริชาติครับ ปาริชาติเป็นอ้อยเคี้ยวอ้อยไทยแท้โบราณ สนใจก็ถามมานะครับอ้อยแดง ปาริชาติ ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ หรือจะเป็นอ้อยนางนวลครับอ้อยนางนวลนี่แตกกอเยอะแยะไปหมดเลย อ้อยนางนวลเป็นอ้อยคั้นน้ำครับอันนี้อ้อยแดงยักษ์ ขโมยก็ขโมยทุกวันทุกวัน เพราะว่าเขาอยากกินเอ้าแต่ว่ามันก็ไม่ไหวนะ ถ้ามันขโมยทุกวันอ่ะ วันละลำสองลำคิดดูถ้ามันเป็น สิบวันก็มันก็ยี่สิบลำนะร้อยวันก็ร้อยลำไม่ไหวอะแบบนี้เราก็โอ้ตาย มาตอนดึกๆอ่ะผมก็ไม่รู้จะทำยังไง นี่อ้อยเหลืองมันนี่ เหลือง เอ่อ เหลืองสิงคโปร์เหลืองมันหลงมาต้นนึง มันอยู่เบียดกันก็เลยไม่ไม่แตกกอครับขึ้นอยู่ลำเดียวดีๆอย่างเงี้ย ถ่ายให้ดูครับผม คลิปนี้ก็มาทักมาทายกันนะครับมาบอกลูก สมาชิกใหม่ๆนะครับ สมาชิกใหม่ๆที่เข้ามา ว่าเรามีพันธุ์อ้อยจำหน่ายนะครับ อายุมากแล้วก็พูดปั๊มๆเป๋อๆวนไปมวนไปเวียนวนมาอยู่นี่แหละครับผม ขอโทษด้วยนะครับผมถ้าพูดไม่ถูกไม่ต้อง อายุมันก็เยอะ ความคิดความจำก็หดหายไปเยอะ ช่วยอุดหนุนคนชราคนแก่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ